สวัสดีครับมาพบกับช่องนนท์โตเกียวเองนะครับ วันนี้เราจะพามาดูดอกไม้นานาพันธุ์นะครับ ที่บ้านเราเองนะครับ อันนี้เป็นพุทธรักษานะครับ ดอกสีเหลืองนะครับ อันนี้ก็พุทธรักษาเหมือนกันนะครับ แต่คนละสี ตัวนี้จะเป็นสีแดงสดดอกใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้คีโอพัตตานะครับ ออกใหม่นะครับ ใบเขาจะสังเกตใบเขาจะลายด้วยมีลายเหลือบ ดอกก็จะสีผสมระหว่างสีแดงกับสีเหลืองนะครับ ดอกเขา ตัวนี้ก็พุทธรักษานะครับ อันนี้ดอกจะสีส้มนะครับ ส่วนใบนี่ใบจะออกสีน้ำตาลออกแดงเลือดหมูนิดๆ ใบจะสีแปลกหน่อยนะครับ สลับตัดมาที่บัวมั้งนะครับ อันนี้บัว บัวนี่เราจะขายที่วันเสาร์ ตลาดนัดวันเสาร์ตอนเช้านะครับ ที่จังหวัดชัยนาทนะครับ ขายบัวแล้วก็พวกไม้ผลทั่วไปนะครับ ส่วนใหญ่จะเน้นบัวนะครับ ส่วนตัวนี้คือนางเอกของงานเลยนะครับ ของสวนที่นี่เลยนะครับ อันนี้เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์นะครับ อ่า ชื่อ Lady Jane นะครับ จะเป็นดอกจะซ้อนนะครับ จะเป็นว่านสี่ทิศดอกซ้อนนะครับ ดอกใหญ่มาก เนี่ยนะครับ Lady Jane สวยมากเพิ่งบานได้สองวันนะครับ วันนี้วันที่สองที่เขาบาน นี่ดอกใหญ่ ใหญ่มาก ตัวนี้ก็กำลังจะบานอีกดอกหนึ่ง ส่วนนี้นี่เป็นบัวสีธรรมดานะครับ ดอกสีชมพูนะครับ ที่เราเอาไปขายที่ตลาดนัดวันเสาร์เนี่ยนะครับ นี่เป็นบัวสี ส่วนบ่อนี้จะแปลกหน่อยนะครับ อันนี้เป็นบัวนางกวักนะครับ นี่ ดอกก็จะมีลักษณะแปลกกว่าบัวสีทั่วไปนะครับ นี่เป็นบัวนางกวัก กวักเงินกวักทองนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ นิยมเอาไปปลูกกันที่บ้าน เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้าน อันนี้คือบัวนางกวักนะครับ ส่วนนี้เป็นบัวสีนะครับ สีจะออกขาวเหลือบเหลืองนิดๆ ออกเหลืองนิดๆ สวยมาก อันนี้จะเป็นสีชมพูเข้มเลยนะครับ ตัวนี้ออกใหม่นะครับ มาใหม่ เป็นบัวสีทั่วไปเหมือนกันนะครับ แต่สีนี่มาใหม่นะครับ ออกสีชมพูเข้มเลยนะครับ จะเข้มกว่าตัวที่เราถ่ายมานะครับ สลับตัดมาที่ว่านสี่ทิศนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราถ่ายให้ดูก่อนนะครับ มาลุ้นกันว่า หัวนี้จะออกดอกเป็นสีอะไรนะครับนะครับ แถบนี้ก็อีกห้าต้นเลยนะครับ มาลุ้นกันว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้าดอกเข้าบานเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยห้าต้นเลย นี่คือช่อดอกเขาทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ย อันนี้เขาจะช่อเขาจะ สั้นๆอยู่ ตอนแรกๆที่เขาโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะครับ พอเริ่มจะออกดอกเนี่ย เราจะเริ่มเห็นสีแล้ว ช่อเขาจะยาวขึ้นมาอีกหน่อยนึง หรือบางบางตัวก็จะยาวกว่านี้อีกนะครับ เนี่ย เดี๋ยวถ้าดอกบานเดี๋ยวเราจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่าเป็นสีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์ทั้งหมดเลยนะครับ ชื่อสายพันธุ์ก็จะ แล้วแต่ แม่เขาจะเขียนไว้แล้วว่าชื่ออะไรบ้างเนี่ยป้าย ส่วนอันนี้บานแล้วนะครับ นี่ดอกโรยไปหลายดอกแล้ว อันนี้เทสชิกนะครับ เป็นว่านสี่ทิศฮอลแลนด์เหมือนกันนะครับ ถ้าหัวเขาใหญ่กว่านี้ดอกจะใหญ่ แล้วก็สวยกว่านี้ครับ อันนี้หัวเขายังเล็กอยู่ ดอกก็จะเล็กตามขนาดของหัว อันนี้เทสชิกนะครับ อันนี้ก็พุทธรักษานะครับ หน้าบ้านนะครับ ที่บ้านพุทธรักษาจะเยอะมากนะครับ มีทั้งพุทธรักษาที่ต้นสูงสูง พันธุ์ทั่วไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นพุทธรักษาแคะก็มีนะครับ ต้นจะเตี้ยๆ ครับ เรามาปิดทริปกันด้วยพุทธรักษานะครับ นี่ครับ นี่คือต้นหน้าบ้าน ดอกสวยมากนะครับ นี่ใบสีเขาจะแปลกหน่อยนะครับ นี่ลักษณะใบของเขา สีจะไม่เหมือนพุทธรักษาทั่วไป นี่นะครับ ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องนนโตเกียวด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีพุทธพุทธรักษาสวยๆพันธุ์แปลกๆ แล้วก็มีว่านสี่ทิศฮอลแลนด์ ที่เราถ่ายไปให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ถ้าบานเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะถ่ายลงคลิปให้ ทุกท่านดูอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ คลิปนี้ก็ลาไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ